สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงเอ็มนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ ผ่านพ้นฤดูหนาวไปได้แบบสบายๆนะครับโดยที่ไม่ทิ้งใบนะครับหรือว่าทิ้งใบแต่ว่า ก็ยังคงใบเอาไว้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะหาบอนสีที่ งามตลอดทั้งปีนะครับก็ลองดูบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับก็คือ นี่เองนะครับบอนสีที่ผมจะแนะนำก็คือ บอนสี จอมทัพนะครับอันนี้ก็เป็นบอนอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ผมเห็นว่ามันไม่ใช่บอนพื้นบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบอนบอนไทยบอนเก่านะครับแต่ว่า มันก็งามกว่าบอนไอ้ประเภท บ้านๆที่เรา คุ้นๆกันนะครับอย่างเช่นไอ้หมูนกกระทาหมู สาวน้อยปลาแป้งอย่างทั้งหลายนะครับแต่ว่าบอนชนิดนี้ก็ น่าจะอยู่สูงขึ้นไปแห่งระดับหนึ่งนะครับ ราคาก็สูงขึ้นไปกว่า บอน นกกระทาอย่างมูนั้นนะครับ แต่ว่าความงามนี่ก็งามงามดีนะครับลักษณะก็เป็นบอนแดงๆนะครับ บอนใบสีแดงแล้วก็ อาจจะมีเขียวๆเป็นบอนพื้น เขียวๆแดงๆสลับมันจะว่าสลับกับใจนะ เป็นก้านดำนะครับแล้วก็มีเขียวแดงนะครับลักษณะใบนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับบอนสีจอมทัพก็จะเป็นบอนที่มีลักษณะใบแดงๆนะครับแดงเลือดหมูนะครับ ถ้าใบแก่ๆหน่อยก็จะเป็นมีสีเขียวแซมเข้ามานะครับ จะเป็นใบมันๆนะฮะลักษณะใบจะใหญ่มากนะครับถ้าถ้า ถ้าแบบใจหน้าหนาวนะครับบอนมันจะใบใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้คือผมเลี้ยงเลี้ยงไว้ตั้งนอกตู้นะครับใบจะประมาณนี้ครับ มีประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับอันนี้ ต้นนี้มีสองใบนะครับ เหลือสองใบนะครับก็ถือว่า ยังเบ่งบานในหน้าหนาวได้อยู่นะครับถึงแม้ว่า อาจจะแคระแกรนหรือว่าโตช้าไปสักเล็กสักน้อยนะฮะ นี่นะครับลักษณะของสีใบนะครับลักษณะของก้านก็จะเป็นสีดำนะฮะ ชื่อก็เป็นมงคลนะครับจอมทัพ นะครับอันนี้ก็ผ่านพ้นฤดูหนาวมาได้แบบ จะว่าฉิวเฉียดกับปัจจัยอะเนาะ ก็ต้องเติมน้ำอยู่ตลอดนะครับ นี่ขนาดเติมน้ำนะครับ ด้วยอากาศที่แถวบ้านก็ประมาณสิบองศาถึงสิบห้าองศานะครับก็ทำให้บอนมันโตช้านะครับ ถ้าอยากจะให้บอน แบบทิ้งใบนะครับก็ต้องเลี้ยงในตู้เดี๋ยวผมเพิ่งไปดูในตู้ของผมนะครับว่าบอนที่เลี้ยงในตู้นะครับ จะ มีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับถ้าเทียบกับบอนที่เลี้ยงนอกตู้นะครับ อันนี้บอนจอมทัพเลี้ยงนอกตู้นะครับมีประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ นี่นะครับบอนที่เลี้ยงในตู้อบนะครับ ใบก็จะมีความสมบูรณ์นะครับอันนี้จอมทัพนะครับ ดูดูเท่าฝ่ามือเลยนะฮะ มันจะมีสีเขียวแซมมาเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นลูกนะครับต้นลูกที่พาหัวออกมานะครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็แตกก่อแตก ยอดออกมานักขนาดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นชนิดอื่นก็มีนะฮะ แต่ที่จะเดินเติบโตได้ดีนะครับก็คือจอมทัพนี่แหละ ครับแข็งแรงทนทานนะครับพอๆกับไอบอนพื้นบ้านทั้งหลายนะครับ อันนี้ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆของมัน วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับผมใช้วิธีการผ่าหัวนะครับ ถ้าผ่าออกมาแล้วได้เยอะนะครับได้เยอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การรอดของไอบอนจอมทัพเนี่ย เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดนี่สูงมากนะครับ มาถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่ากับใกล้เคียงนะครับ ออกเกือบทุกชิ้นนะครับถ้าเราผ่าชิ้นใบใหญ่เออใบเล็กเกินไปนะครับ อันนี้เป็นบอนในตู้นะครับ นี่นี่จอมทัพของอัน อันนี้ผมกล้าหาเอา ไอ้กระถางมาใส่ทั้งลุ่มนะครับแต่ว่ากู้เตือนนี่จะไม่มีกระถางเลยนะครับแต่ว่าใน ตู้นะครับ อาจจะต้นเล็กๆนะครับต้นน้อยแต่ว่า ลักษณะของการเจริญเติบโตนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ดีกว่าบอนชนิดอื่นอะ ต้นอื่นอาจจะมีแค่แกลนพ่องนะครับ เพราะเจออากาศหนาวครับหนาวขนาดเลยนะครับ นี่ขนาดอยู่ในตู้นะครับ ก็ยังขนาดนี้นะครับ กลายเป็นต้นเล็กๆไปเลย แต่ก็บ่ถึงกับตายนะครับไอ้ตั้งลูกมันยังมีหัวอยู่นะครับหัวใหญ่เลย อันนี้ไก่ฮกหลงนะครับ ฮกหลงนี่ก็ถือว่าแข็งแรงพอๆกันนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ที่แนะนำก็คือไอ้นี่เลยนะครับบอนจอมทัพ นี่นี่นี่นำเสนอต้นนี้ มันใหญ่แท้เลยนะ เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับใบมันก็จะมีสีสดมากเลยนะครับ อันนี้คือเลี้ยงในตู้นะครับแต่ถ้าใบมันแก่ๆไปแล้วมันจะ ออกเขียวๆแดงๆหน่อยนะครับ น่าจะเป็นบอนโบราณนะครับถ้าจำมาผิดนะ ใบใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือเลี้ยงในตู้นะครับส่วนเลี้ยงนอกตู้มันก็จะเหลือประมาณ สองสาม ใบเหมือนที่หันตะเกียนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอนที่ เลี้ยงนอกตู้นะครับโดยการพาหัวออกมาแล้วก็เอามาพักไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น หลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่า มันก็ยังแคะแกรนอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อันนี้ก็จอมทัพเนาะ ถึงจะโตช้าอย่างใดมันก็ยังอยู่นะครับ ใบประมาณ สองสาม ใบอีตลอดเลยนะครับ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่บ่มีตู้นะครับจะลองเลี้ยง บอนสักชนิดหนึ่งนะครับก็แนะนำเลยว่าเป็น จอมทัพนะครับ ได้เลยนะครับอันนี้ อยู่ในกล่องนะครับขนาดอยู่ในกล่องนะครับเจอหน้าหนาวเข้าไปก็โตช้านะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ นะครับ คงจะต้องผ่านพ้นฤดูหนาวออกไปแล้วก็จะเอามาแยก แยกลงกระถางแห่งคำนะครับ มาตายนะครับ แต่กับใหญ่เตื้อ ถือว่าโอเคนะครับโอเคในเรื่องของการเจริญเติบโตถ้าเทียบกับอันอื่นๆนะครับ ชนิดอื่นๆนี่ถ้าเป็นแปลงนี่ ก็ต้องลุ้นทำกรรมว่าจะรอดพ้นในช่วงฤดูหนาวก่อนนะครับแต่ว่าจอมทัพนี้ บอกได้เลยว่าสบายนะครับ ครับสำหรับคนที่มีความสนใจจะ สรรหาต้นบอนสีมาเลี้ยงในช่วงนี้นะครับบอนสีจอมทัพ ก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีความน่าสนใจ ในหลายๆด้านนะครับในเรื่องของสีก็ดีหรือว่าราคาก็ดีในช่วงนี้นะครับ ก็ลอง ดูนะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับบอนสีจอมทัพนะครับราคาบ่แพงตัวนะครับราคากระตกประมาณน่าจะบ่เกิน บ่เกินพันอะถ้าต้นใหญ่ๆนะครับแต่ว่าราคาปกติก็แค่หลักร้อยนะครับ อาจจะบ่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองสรรหามาดูนะครับบอนชนิดนี้นะครับมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะครับ แต่ก็ยากเหมือนกันนะครับถ้าเลี้ยงดีๆนี่อยู่ได้แบบสบายทั้งปีเลยนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งนอกตู้นะครับและก็ในตู้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ